ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน อยู่กับเนนะคะ ขอต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่บ้านป่าเหมี้ยง vlog ค่ะ ก็ทางที่เรามาบ้านป่าเหมี้ยงนะคะ จะต้องผ่านอุทยานแจ้ซ้อนก่อนนะคะ ก็จะเสียค่าเข้าคนละ สี่สิบ บาทนะคะ แล้วก็ค่ารถคันละ สามสิบ บาทนะคะ ถึงแล้วนะบ้านป่าเหมี้ยง เย้ ถึงแล้วนะคะ บ้านป่าเหมี้ยงนะคะ ก็วันนี้นะคะ เราพักที่บ้านริมธารโฮมสเตย์นะคะ เดี๋ยวเราไปดูที่พักแล้วก็บรรยากาศรอบๆกันดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้าง จะบอกว่าแบบบรรยากาศดีมาก ดูดีโห อย่างฟินอะ สวยมาก ดีดีมากจริงๆ สวยมากทุกคน ข้างหลังแบบเป็นน้ำตกด้วยค่ะ บ้านที่เนได้พักนะคะ ก็คือมันมีสองชั้นทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่แบบห้องใต้หลังคานะคะ บรรยากาศดีมาก แล้วก็แบบดูวิวแบบข้างนอกได้ด้วย ก็ที่นี่นะคะ ค่าพักคนละ สี่ร้อยห้าสิบ บาท มีอาหารเย็นแล้วก็อาหารเช้านะคะ ก็คือเขาคิดเป็นหัว แล้วแบบวันเนี้ยจะบอกว่าแบบโชคดีมาก เพราะว่าบ้านที่ได้พักอ่ะ เป็นบ้านที่แบบสำหรับสี่คน แต่ว่าเราอ่ะอยู่แค่สองคน คือแบบ private มาก <laughs> ดีมากนะคะ ก็ถ้าเกิดว่าใครจะมาพักที่บ้านป่าเหมี้ยงนะคะ ก็มาพักที่นี่ได้นะคะ ที่นี่ย้ำอีกทีชื่อบ้านริมธารโฮมสเตย์นะคะ และนี่นะคะก็คือริมธารหลังบ้านนะคะ ที่เราพักนะคะ ก็คืออันเนี้ยจะเป็นน้ำตกที่เรามองเห็นจากที่พักด้านบนที่เราพักมานะคะ จะบอกว่าสวยมากทุกคนแบบมันดีมากจริงๆอะได้ยินเสียงน้ำตกปะคือฟินมากคือแบบถ้าใครอยาก slow life ที่นี่นะคะ ก็แนะนำเลยทุกคนดีมากจริงๆค่ะ ต้องมาลองนะทุกคนแบบดีอ่ะ ก็เดี๋ยวตอนนี้นะคะ เรากำลังจะไปเดินเล่นรอบๆบ้านป่าเหมี้ยงกันนะคะ โดยที่วันนี้เรามีผู้นำทริปนะคะ เดี๋ยวเราให้ดู แล้วจะบอกว่าเดินตามกลิ่นหอมหมูปลาร้ามากเลยเราหันไปเห็นร้านพอดีไปกินหมูปลาร้าดีกว่าค่ะของกินเต็มไปหมดเลยทุกคนวันเนี้ยตื่นเต้นมากเลยอ่ะเหมือนเขามีตลาดคนเดินด้วยอ่ะอยู่ข้างหน้าเดี๋ยวไปดูตลาดคนเดินข้างหน้าดีกว่า
ใจหล่นบนดอย
มันคืออะไร
มันมันคือข้าวเหนียวปิ้ง
อ๋อ
จิ้มนม
จิ้มนมข้นเหรอ
อ๋อรู้แล้วเหมือนโรตี ใช่
<laughs> งั้นหนูกินมันร้อนมากพี่เขาบอกว่าถ้าไม่ร้อนไม่อร่อยต้องเป่าด้วย
เป่าด้วย
หนูหนูกินแบบนี้จิ้มได้เลยไหมอ่ะหนูต้องหยิบออกมาก่อนไหมอ่ะ
เอาดึงเลยค่ะ
อ๋อต้องดึงก่อน อืม
อร่อยนะ แต่พรุ่งนี้พรุ่งนี้มีพรุ่งนี้ขายใหม่แต่วันนี้มีแค่นี้หมดแล้ว
อืมวันนี้เหรอคะ
ขายทั้งวันเลยไม่มีไม่มีสารกันบูดไม่มีอะไรเลยอ่ะ
อร่อยอร่อยอร่อยก็นี้นะคะผานัดพบนะคะเป็นหนึ่งจุดเช็คอินของป่าเหมี้ยงนะคะก็คือตามตำนานเนี่ยเขาบอกว่าเป็นผาที่แบบว่าหนึ่งร้อยห้าสิบปีที่ผ่านมามีชาวบ้านมารอบนผาเพื่อรอพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยเอาอาหารมาแลกเปลี่ยนกันนะคะก็เลยแบบว่าเป็นที่มาของแบบผานัดพบอะไรอย่างเงี้ยก็ใหญ่โตมากทุกคนก็ข้างหลังอันนี้นะคะเป็นถนนคนเดินนะคะที่บ้านป่าเหมี้ยงนะคะซึ่งปกติแล้วอ่ะจะบอกว่าเขาอ่ะไม่มีถนนคนเดินนะทุกคนแต่ว่าโชคดีมากคือเขาแบบมีถนนคนเดินวันที่แบบเรามาพอดีเราก็เลยได้มาเดินเล่นนะคะเห็นแบบชาวบ้านเอาของออกมาขายเยอะมากแบบเอออยากอุดหนุนทุกคนนะดีทุกคนแบบดีอ่ะเออต้องลองมาดูหกโมงแล้วเดี๋ยวรีบไปกินข้าวเย็นก่อนนะคะเดี๋ยวไปดูกันว่ามีอะไรกินบ้างข้าวมื้อเย็นที่พักของเราเขาเตรียมไว้ให้นะคะนี่มีไข่เจียวมีผัดฟักแม้วแล้วก็มีผักเครื่องเคียงอันนี้เป็นน้ำพริกอ่องแล้วก็มีแกงจืดน่ากินมากพร้อมกับข้าวอัญชันสีฟ้านะคะน่ากินมากเดี๋ยวขอตัวไปกินข้าวก่อนนะคะจะบอกว่าตอนนี้อากาศเย็นมากทุกคนยี่สิบสององศาคือแบบเนี้ยต้องใส่เสื้อหนาวแล้วอะจากตอนแรกอะเดี๋ยวเจอกันวันพรุ่งนี้นะคะบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ เช้าวันที่สองตอนนี้นะคะ ก็เรากำลังไปสะพานรักดอกเสี้ยวนะคะ แล้วก็เดี๋ยวไปร้านกาแฟกันค่ะทุกคน ถึงแล้วสะพานรักดอกเสี้ยวบาน เอ้ย ดอกเสี้ยวเฉยๆมีน้ำตกด้วยอ่ะ น้ำตกสวย ถึงแล้วป่าเหมี้ยงคอฟฟี่ อันนี้ทางไปร้านค่ะ
นี่ค่ะ
ก็หลังจากที่นอนที่นี่มาหนึ่งคืนนะคะ ก็จะบอกว่าแบบเออชอบที่นี่มากเลยนะทุกคนเพราะรู้สึกว่าแบบมันดีมากอะหมายถึงว่าแบบเนี่ยมันแบบธรรมชาติธรรมชาติแบบ slow life มากอะคือเหมือนแบบมีแบบเสียงลมเสียงนกกลิ่นต้นไม้เสียงน้ำอะไรอย่างเงี้ยคือแบบเออมันดีมากอะแล้วทุกคนดูบ้านเขาดี คือแบบบ้านที่พักอะไรอย่างเงี้ยน่ารักมากเลยอะคือ slow life ของจริงเออใครที่อยากลองแบบ slow life สายธรรมชาติเนี่ยนะคะ ก็อยากให้ลองมาที่นี่เนาะบ้านป่าเหมี้ยงก็อยู่ที่จังหวัด Lampang นะคะ ก็สำหรับวันนี้เดี๋ยวปิด vlog ป่าเหมี้ยงแล้ว แล้วเดี๋ยวเราไปเที่ยวที่อื่นกันต่อ จะเป็นที่ไหนเดี๋ยวรอดูใน vlog หน้ากัน โอเค วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย